กับสวัสดีครับกับสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง วิลัยให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับมาผมมาเจอกันนะครับช่วงบ่ายๆครับมื้อนี้นะครับทางเอ็ดวิไลนะครับกะติดภารกิจมาซาในจักหน่อยนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ กลับมาซาดีก็ว่ามานะครับมื้อนี้นะครับ ครับมาเจอกันในคลิปนี้นะครับจะเป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ เป็นแนวทางครับของเจสวนยาง ถือว่า งวดที่ผ่านมานะครับ 16 กรกฎาคมครับ 2567 เจสวนยาง แนวทางเดินดีมาตลอดนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับหลุดก็คือหลุดนะครับเฮากับบ่ว่ากัน ให้กำลังแรงใจกันต่อไปนะครับ เจสวนยางงวดนี้นะครับ ก็คิดว่ามั่นใจ100%ครับ ถ้าได้รุดแล้วเขาอย่างเดียว นะครับแต่เพิ่นเปิดโตทางช่องเฮามานะครับ ถือว่าเดินดีอีกสำนักหนึ่งนะครับ เจสวนยาง ให้กำลังใจกันต่อไปครับงวดนี้นะครับ 1 สิงหาคมครับ 2567 นะครับ เจสวนยางมั่นใจ 100%มาให้เห็นแน่นอนนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับ มักชอบฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเด้อครับ คุณพ่อคุณแม่ที่เขามาติดตามใหม่ นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่า ยังเป็นรอยต่อกันอยู่นะครับ เริ่มทยอยปล่อยไปหลายสำนักแล้วนะครับ เรียกว่าคลิปต่องวดนะครับ ปล่อยไปหลายสำนักแล้ว คุณพ่อคุณแม่ที่เขามาเบิ่งมาชมใหม่มาติดตามใหม่นะครับ เบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะครับ ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณ คอมเมนต์ดีๆนะครับ บาง FC ท่าน ที่เขามาติดตามไม่ก็บอกว่าเพิ่งเขามาติดตามแอดวิไลนะครับ เบิ่งคลิปย้อนหลังก็มีนะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคอีกครั้งหนึ่ง สำหรับ FC ใหม่นะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงกันเลย นะครับ เอาครับเจสวนยาง1สิงหาคมนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น คือเก่าเหมือนเดิม เดี๋ยวทางแอดวิไล จะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ คุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกากันเลย นะครับ เจสวนยางนะครับเป็นแนวทางบนล่างนะครับ FC ก็คือจะรู้กันดี กับแนวทางบนล่างนะครับ หามาเบิ่งกัน เลขวิ่งครับเริ่มจากเลขวิ่งกันเลยนะครับ เลขวิ่ง นะครับเจสวนยางเขียนตามเลยนะครับ งวดนี้เลขวิ่งเจสวนยางได้มา 3 ตัวนะครับ เลขวิ่ง เลขวิ่งได้ 4 6 8 4 6 8เบิ่งเลขวิ่งแล้ว ถูกอกโดนใจกันบอนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ สำหรับเลขวิ่งเจสวนยาง แนวทางของเจสวนยางจะเป็นบนล่างนะครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดี ครับเป็นบนล่าง เดินดีมากหลายงวดติดนะครับ FC เจสวนยาง งวดที่ผ่านมาหลุดไปครับบ่ว่ากัน นะครับแนวทางมีเขามีหลุดเป็นเรื่องของธรรมดา เอาครับเมื่อนี้เจสวนยางนะครับแอดวิไลเช็คเบิง จับมาเป็นชุดเต็มนะครับ12ชุด คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับ12ชุด คือเก่าเหมือนเดิมไก่โค้งสุดท้ายเดี๋ยวเจสวนยางเพิ่นก็จะมาวง กลมมาเน้นให้นะครับย้ำว่าเป็นชุดเต็มเอาฝากตอน FC กัน ครับชุดแรกครับ5 6ชุดแรกคือ5 6นะครับ5 4เขียนตามเลยเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ครับ5 8 5 0 5 7 6 7 6 4 6 8 0 6 0 7 0 8 8 8ชุดสุดท้ายนะครับ FC ย้ำว่าเป็นชุดเต็มอยู่นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับคือเก่าเหมือนเดิมเจสวนยาง เพิ่นจะปล่อยมาแบบนี้นะครับแล้วก็มาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะครับ นี่คือเป็นชุดเต็มของเจสวนยางนะครับ คุณพ่อคุณแม่มักชอบแคปหน้าจอ นะครับพิจารณาฝากตอนกัน นะครับเดี๋ยวปรับมุมกล้องให้ตัวใหญ่ๆนะครับ วิ่ง4 6 8นะครับแนวทางบนล่าง แนวทางบนล่างนะครับเจสวนยาง เคยแตก2ตัวตรงมาหลายงวดแล้วนะครับ สำหรับเจสวนยาง 16 กรกฎาคมนะครับ แนวทางของเพิ่นหลุดนะครับ ถ้าได้หลุดแล้วเดินอย่างเดียวนะครับ FC เข้ามาติดตามกันต่อ จับคู่ครับทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ มี ทั้งเบิดนะครับ 12 ชุดย้ำว่าเป็นชุดเต็มอยู่เด้อครับ FC อย่าว่าดราม่ากันนะครับ เพราะว่าเพิ่นปล่อยเป็นชุดเต็ม FC ท่านใดว่ามันหลายนะครับรอชุดคัดชุดเน้นของเพิ่นนะครับ เดี๋ยวเพิ่นมาคัดมาเน้นให้คือเก่าเหมือนเดิมใกล้โค้งสุดท้ายนะครับ เอาครับ 56 54 58 50 57 67 64 68 06 07 08 แล้วก็88 มีทั้งเบิด 12 ชุด ชุดเต็มนะครับ เจสวนยาง ครับมักชอบแคปหน้าจอพิจารณาครับบ่มักปล่อยผ่าน ครับทางส่องนำเสนอเป็นแนวทางนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่นะครับFC ทุกท่านนะครับ อยากให้แอดวิไลนะครับ ติดตามสำนักใดคอมเมนต์มา แล้วก็ช่วงนี้นะครับก็ถือว่าปล่อยไปหลายสำนักแล้วนะครับ เดี๋ยวสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ชุดดับ ดับล่างของพ่อกล้วยนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลลงให้นะครับ แต่ว่าดับบนปล่อยไปแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาดับบนเอาอยู่นะครับ336 ดับอยู่นะครับ แล้วก็ชุดล่างนะครับ แนวทางแตก 21ชุดล่างบอยู่นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับเหล็กดับของพ่อกล้วย แล้วก็ชุดเลขเกิดของพ่อกล้วยนะครับพ่อกล้วยก็ได้ส่งมาแล้วนะครับ ชุดล่างเดี๋ยวทางแอดวิไลลงให้นะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มี FC คอมเมนต์มาว่ารอเลขสวดของคุณพ่อเซียนสีเทพอยู่นะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไล จะติดต่อพูดคุยกับคุณพ่อเซียนสีเทพนะครับ ว่าคุณพ่อจะ มีเลขสวดบองวดนี้นะครับ จะเอาอีหยังไปทำพิธีสวดนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลติดต่อคุณพ่อเซียนสีเทพอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็สำหรับ FC ที่รอคอย เลขผีบอกนะครับ งวดที่ผ่านมา 368 ได้มา สุด 3 ตัวเจ๋งๆนะครับถ้าผู้ใดตัดเลน นะครับ จะเป็นเลขแค่ 2 คู่ก็คือ 36 38 เท่านั้นนะครับ แล้วก็แนวทางชุบนแตก 336รอคอยกันไปนะครับ เดี๋ยวทางเอวิไลจะ ติดต่อไปหาคุณยายที่เลขผีมาบอกเพิ่นอีกรอบหนึ่ง ครับคลิปนี้จะจากไล่ FC คุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับ แนวทางของเจ๊สวนยางครับ 1 สิงหาคม ให้ FC คุณพ่อคุณแม่อยู่ดีมีแห้งครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ